สบาย แบบนี้ เรียบร้อยต่ำร้อยเปอร์เซ็นต์บ่ต่ำนี่ บ่กินข้าว
สิกินกี บ่ด้วยสิ
ห่วยอย่าสิว่ากินกินด้วย บ่กินข้าวก็พอแล้ว
มันก็บ่กินอยู่แล้วล่ะละขีนั่นนะ อ้าวไหนหกเก้าหกสามเนาะ
อ้าว
อีกลงอีก
เอ๊ะ ตัวนะอยู่ต่ำสาม ขันเกินต่ำสามมันอยู่ต่ำเอียวเลย เฮ้ยอย่าออกหกสามเอียวเด้อ
ตัวฝ่ายเพื่อนเรื่องเสียอยู่เลย
ขันออกหกสามเอียวขาดทุนแน่นี่
อ้าวเอ๊ะ
อ่ะ เจ๊อยู่สามต่ำนะถ้าเหลือสามต่ำอยู่ต่ำเอียว
อืม
สามต่ำสองหมื่น ที่เหลืออยู่ต่ำเอียว
บอกว่าพาปากบ่เริ่มเดียว
เออ
ข่อยจึงข่อยเข้าใจ
เพราะว่ามันต่ำอยู่แล้ว
สี่ห้าหกโอ้
สี่ห้าหก
เรียบร้อยเต็มเครื่องเลยว่ะเฮ้ย
เดี๋ยว
นั่นมาเต่าว่า
เรียบร้อยเลยสี่หาหกเท่าไหร่นะนับให้นะเจ๊
นาวาโรด
อันนี้เท่าไหร่ ห้าใบหกใบอันนี้เท่า
หกใบ
เจ็ดใบ
ไหร่ หนึ่งสองสาม
สิบใบ
เจ็ดใบของคนเจ็ดใบ
อ่ะสองหมื่นอันนี้
อืม
โอ้ เต็มเต็มเลยวะเจ็ดใบหนึ่งสอง
ของของข่อยกักสองหมื่น
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ เจ็ดใบมันเลยเจ็ด เจ็ด เจ็ดหกสี่สิบสองเนาะ
เอีย
สามหมื่นหกแล้วก็อีกหกพันสี่หมื่นสอง
สี่หมื่นสอง สองหมื่นละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองอ่ะสี่หมื่นสองได้เต็ม
อ่าห้าหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกใบหนึ่งสอง สี่ห้า
อืม
แปดเก้าสิบ หนึ่งสองสี่สิบห้าสิบหก แปดสิบเก้ายี่สิบ เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบไปห้าสี่ครบ
อืม
หนึ่งสองสาม
เหลืออะไร
สี่ห้าหกเจ็ด
เหลือเรื่อย
แปดเก้าสิบ เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอันนี้หาสูงเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สูง
แปดเก้าสิบ สองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
ปลาที่สุดแล้วเปรี้ยวมัน
เดียวเลยเมาเลย
ยี่สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสอง สี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ่ะครบ เหลือหกสามเนาะ
เออ
ๆกักหกสาม
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยอะไรกันคนกันไป
สี่ห้าหก แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ่ะครบไปเดี๋ยวเลย
ไป จ่ายเข้าไป
โอ้ยบ้านเนี่ยออกมาเพราะคือของเราอยู่ แสนกว่าแสนกว่าหลายตาม
อืม
ปัญหาเนี่ย
สามต่ำ
ห้าเอียวให้หน่อย
สี่
ห้าสองเอียว มันลงน้ำกันสิบ่ได้ยากเนาะ เจ๊แกสิบ่สบายแล้วบ่เนาะ
สี่ต่ำ
ห้าสาม
สองสามอ่ะ
สี่สาม
เขาเอิ้นว่าหาว
สามหาว
ห้า
ไงหาวเลยจ้ะ
สามหาชื่อหาว
อ่ะเปิดเลยตานี้
เอาเปิดดู
ตานี้ว่าได้ยัก
มันคือกันเนาะ
กำกึ่งหมด
อืม
ห้าสองสองจ้ะ
โหอีดีว่ะ
หกดิ
โอ้ย
นี่
เรียบร้อย
ไปหกหลายเม็ดเถอะวะ
ขอบคุณมาก
หาบ่มาจักโตเลย
ขอบพระคุณมากนะคะ
เดี๋ยวจะลงน้ำกันใช่ไหม
มักคือกันโพดเนาะ มักคือกันโพดเจก็เอามาแต่ลูกพูดเด้อนี่
เออ กักไว้หาซองไว้ก็ให้นะ
ห่วย จะได้หากินไปสนะ
โอ้ เขย่าดีแต่ว่าออกหกหกสอง
อืม ฉันก็หากินไปตามภาษา
ปล่อยให้ไรก้อนตานี่ เอาเต็มเต็ม
เต็มแบบบ่มีทอนเลย
เออ
อืมเดี๋ยว
โอ้ย
ฉันนี่เงียบดู ไปจะหัวตาหัวทุน
เขย่าให้ถ้วยแตกไปรถ เขย่าแบบ
กี่ละกาใช่ไหมเสียมันแตกกันละใช่ไหม
เต็งหกไปเลย
สิบสองไป เดี๋ยวมานั่งบ่เทียง <laughs> นั่งเอ็นเลย
ยังบ่ได้มันปวดหลัง
นั่งบ่เทียง
แม่จะได้เงินบ่ได้เสียเงิน
เคยจะไหนสิ
นั่นแหละ
เออได้เงิน
อันล้างกับปวดเงินกับเสียนี่ที่เนาะมันเป็นตะนายเนาะ
เออ
อันนี้ตั้มซ้ำ
สิบสองใบ
อันนี้
สิบใบ
ไปสี่ห้าหกเปิด มีคนจะเอาวะ
ไปเปิดดู
เมาก็เปิด
อ่ะกากหกตำเลยนะ ต้องมีตำละ
สี่สองอยู่
ตำตำ
สามสองเอียว
ตำ ตำอีดีวันดูคออีดี
มามา
อันทูโฟ
เอาก่อนเลย
เต็งสี่บ่มีเต็งเสียเต็งต่ำเท่าไหร่
เต็งตำ เต็งตำข่อย
เต็งต่ำแม่นบ่
ข่อยยักเจ้ามาใส่ตำอีกบ่
เออ
ยักหกมาใส่ตำบ่
บ่ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สามสี่
มีแต่ตัวนี้คอยจับเต็งต่ำกับเต็งสี่ไปเต็งหกเจ้าเจ้าก็เลยตูดมานี่
จับจับมืออ๋อ โอเค
หนึ่งสองสามสี่
สิบสองใบ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสองสิบสาม
เดี๋ยวแรงๆจะออกต่
สี่สิบห้า หกเจ็ดแปดเก้า ยี่สิบอ่ะเต็งต่ำหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองใบนั่นนะ
ำแมน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดสิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสี่สามห้าสามหกก็ไป
เดี๋ยวเจ๊
อ่ะขยาวเจ๊
อดเอาอดเอา ใกล้จะแจ้งแล้ว
อยู่บ้านนี่ตีกลองเฮือนเฮือนยามมันตีสาม
หึ
ยามน้ำขึ้นเต็มฝั่งนึกถึงสถานนี่ มันเสียงดนตรีนะ
หก หกสูงเต็งหก
ไปได้หอดบ้านพุ่นไปมันไปน้ำน้ำมันมีร้านอาหารอยู่หั่นเด้
อืม
มันไปน้ำน้ำ
ห้าสี่ป่ะ
แม่
ตอนนั้นออกหกหกสอง
สามต่ำ ใส่ไป
เจ๊หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ต้นยาวสี่ห้าหก ห้าสามนี่ ห้าสามไปอยู่หกสองเด้อ อันนี้หนึ่งสองสามนี่ต้นยาวสี่ห้าหกเปิด
เกินเลย
เดือสี่ห้าหกไปอยู่
ไปเกินหายเบิดแหละ
เดือสี่ห้าหกไปอยู่หาสูง
อืมได้
เดือสี่ห้าหกไปอยู่หาสูง เปิด
ที่แรกเจะเต็งหกกันบ่ปล่อยมากะหาซีเนาะ
เออ หกหกสอง
หกหกสาม
เรียบร้อยหกหกสาม
หกหกสามสี่ห้าหกกินเรียบ
ติดตัวเดียว
โอ้โหชอบหนักเนาะ
นับก่อนตัว
ว่าเป็นหยังว่าถึก ลงสี่ห้าหกไปอยู่หาสูง
อ๋อเหลือหาสอง
สี่ห้าหกไปอยู่ห้าสูงไม่มีใครถูกเขากิน
ก็เลยออกหกหกสอง
เอ้ย
เยี่ยเป็นหกหกสามหกสอง ข่อยเสียหกหมื่น
สองหมื่น
สองหมื่น ของไผ
ของเพื่อนนั่นแหละ
ของข่อยนี่ล่ะ
ขึ้นไปที่ไหนก็เป็น
เก้าสิบ สองหมื่นสี่หมื่นเอาไป สองหมื่น สี่หมื่น
สองมาสองหมื่น
เรียบร้อย
สี่หมื่น ยี่สิบ ฮึบเจฮึบ
อ่า
อีกแค่สามเปิดเดี๋ยวเราไป เมียบ้านเฮา แกงแล้ว
เก่งเลยดิ
เต็งต่ำ
หาวันตุคอเต้ นี่ มาอะไรเต็งซีกับซีตามได้เถื่ออยู่นี่
เต็งซี่มาเต็งต่ำเลย ไม่รู้ออกต่ำแต่
นี่นี่เท่านี้
อะไรสี่ห้าหกเต็มเต็มอะไรเต็ม
อยู่ทางไหน อยู่ทางไหน
อยู่เท่านี้
ว้ายนี่ส่วนนี้อยู่เอียวเดียว
โอเค
ไอ้สี่ห้าหกอะอยู่ต่ำเอียวเปิด เดี๋ยว อ่ะไอ้นี่ให้ครบอันนี้อยู่เอียวเดียวเปิด
ขยาวป่านนี้สิไปมีเอี่ยวเดียวจากบ้าน
อยู่ทางไหน อยู่ทางไหน
อืม
เรียบร้อย
เรียบร้อย บ่มีเอี่ยวเดียวเด้อค่ะ
อยู่ทางไหนบ่มีเอียวเดียวบ่เป็นหยังได้สามต่ำสองหมื่นก็พอแล้ว
โอ้ย
ไอ้โลออกทางต่ำเนาะจะไปใส่
ตอนนี้แห้งลงตามอีหลีนะ
คือบ่ต้องสาม
ตองสามก็ได้คือเก่า
นะคะก็ตามสามเต็งตามไม่คือก็
ต่ำสามคือเก่า
สี่หมื่น
สี่หมื่น
สามสี่สิบห้า ยี่สิบ เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
ตอนนี้ขาน้อยกสิขอขอจรขอลาก่อนเด้อ
สี่หมื่น อืม
อีกสองเปิด
เปิดเบิดเลยเจเบิดถงเลย
เดี๋ยวเสียซองเปิดเดี๋ยวนะ
โอ้ยใครก็จะลง เปิดละพันตอนนี้ ขึ้นให้ นะเจ๊เนาะ โอ้ยลงเต็มบังมาคือเก่าแล้วนะเจ๊เนาะเดี๋ยวก็สิว่าโอ้ยกระจอกแท้ก็สิว่าเนาะเจ๊เนาะ
เออ ตอบแทน
ครบแล้วเจ๊ อ๋อ
คอยคอยได้ยังจะบ่
บ่นะ ว่างั้นมันอยู่มันอยู่
ลงยมกัน
อยู่ต่ำเบิดเจ้าลงติ่งสี่คอยเลยไหลลงติ่งต่ำ ก็เลยลงติ่งสี่ไว้
อืม
อ่าตัวเก่าอีกแล้ว ต่ำเลยล่ะ
นอนคนเด้อตื่นปลุกเลย
ลงสิดับปลุกได้บ่เต้
ลูกเสียแต่ก็ปลุกเลย
กะสิลักเปิดเอาแล้วเนาะ
สิรับเงิน นอนท่า แจ้งเสียแต่ปลุกสิ เอาเงิน
เอาดี นี่ขยับเจ้าเนี่ย โอเค
มักคือกันหาหกลงสูงนี่
ห่วย
สอนเป็นยังไง
พากันไปลงสูงแท้
มักสุกเนาะ
มักตู้ลงสูงจ้ะ
หาสามสองสูงอยู่ในหาสามสอง
หกสามสอง
เจ๊ ส่วนน่ะ พาปากเต็งต่ำ
อืม
เปิดเอา
เปิดเอา
อยากได้เงินก็เปิดเอา
เปิดเอาแล้วเนาะ เปิดเอากับพริกลูกไฮโลพร้อมเรียบร้อยมาตัวแรก
สามหก
เฮ้ย สองมาสองมา เต็มละหาสามสองข่อยอีหลี
เนี่ย
เอ้า
เจ้าจะว่ามาใส่หยังก่อน
พาปากเต็งต่ำเนาะ
แม่นเบิดบ่
เฮ้ยอย่าเอาของข่อยข่อยเอาแต่ส้นพุ่น นี่ของข่อยลงเองนี่ หน่อยสิขอลาจรตอนตอนไปเลยเจเอ้ยวัดทงอีหลี กินด้วยรถตำตำยอ อ่า
ถึงตำสองมือเลยปะ
ปากตึงตามติแม่นบ่
อืม
ห้าหมื่น ห้าหมื่น
นี่หาหมื่นบ่
สิบเจ็ด อันนี้ก็หาหมื่นหนึ่งพัน เอาไปพันนะเป็นแปดหมื่น
เอาจานนี่แล้วเหยียบขาก่อน
เนี่ย พี่สิเอาไปพันหนึ่ง
สิบเจ็ดใบ สิบเจ็ดใบสามหมื่น สามเจ็ดสามเอ็ดก็เป็นห้าหมื่นหนึ่งพันบาท
เจ็ด
เหลือห้าหมื่น
มันหมื่นเจ็ดบ่
เออ
อ่ะโอเค
ห้าหมื่นเป็นแสนหนึ่ง แสนสาม แสนหก
อ่ะเจนับ แสนหกทั้งหมด โอเคแสนหกกับแสนหก
แสนหกหมื่นบ่
แสนหกหมื่น
<laughs> คือรูปเป็นนาแท้เจ๊เขานะ
ใกล้สิเบิดแล้วดิ เบิดเข้าพ่อบ่เจ๊
เขาผู้เดียว
เหลือเข้าเท่าไหร่อะ
เขาผู้เดียว
ว่าถึงแสน
ส่งกระโดดแล้วได้เราก็ได้
ส่งค่ารถอยู่หรอก
เขาเราจะได้เฮียนเราอยู่นี่ ส่งเขารถข่อย
แปดหมื่น
เดี๋ยวส่งค่ารถคนละหมื่นละหมื่น
โอ้ย แปดหมื่นบ่
แปดหมื่นเลย
แปดหมื่น
อีกแสนหนึ่งวะ
หนึ่งแสน
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แสนสี่
เก้ายี่สิบ
อ่ะแสนหก
แสนหก
ยกขา
ทั้งหมดแสนหกวะเจ๊
อืม ตานี่เขาจะเอาก็เอา เบาก็จะเบา
คอยก็สิเอาคือเก่าเราเอาเบิดเข้าพ่อเนาะ
อืม
จากหมื่นบนน่ะฮะ ไม่เข้า
เอาเลยนะเขาจะเอาอะไร
อืมจะเอามือออนในสิกเกษตรคอยเดี๋ยว
มือก็อ่อนตาก็อ่อน
เออ
ไป อยากนอนนะน่าจะ
คอยจึงแง้มฟ้าเปิดแล้ววัน
จานนั้นแทงเอาเลย เขาบอกว่าแค่คนนอนตื่นขึ้นมา เขาก็สิมาเอาเงินอยู่ว่า เอาอิสระหมอนะ
หกสาม
ตอนนี้มาอยู่เจ๊
หกสามเอียว มายากไปที่ยูมเหมาะ
อยากรวดนะ
สี่
บ่บ่ยาก ไปที่ยูมเหมาะพอสิเอา
แสดงว่าเบิดเข่าแล้ว <laughs> ทุกคนเบิดเข่า
ไปที่ยูมเหมาะ
อยู่หมอไม่แม่ว่า
เอาเงินไปเถอะสี่
หาสามสองตัวเก้าอีกแล้วฮัลโหล หกสาม อยู่หาสาม เจเนี่ยส่วนน่ะ อยู่ต่ำสองเต็งต่ำ
เปิด
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อยู่คือเก่าเด้อ
อืม
อยู่ต่ำสองเต็งต่ำ
เปิดเอาเจ้า
เปิดเอาแล้วเนาะ มาตัวเก่าหาสามสอง
หก
สามเอียวสักใครหยุด สักใครอยู่ต่ำเอียวซะต่ำสองเต็งต่ำ
ตามซอง
ตัวนี้เดี๋ยวไว้อ่ะตัวนี้กิน เนี่ยเอาแต่ตัวเต็งมาอยู่มาอยู่เต็ง เออเออกินหน่อยจักหน่อย นะเจ๊เนาะ พอดีละเบิดเข้าน่ะ
สอง
กินหน่อยก็กินกินแล้วก็กินเว้ย
เออ พอดีเบิดเข้าละแปดหมื่นเก้าหมื่น
สี่
จ่ายได้บ่แต่เจ๊
สี่หมื่น หกหมื่น
หก
หกอันนี้อีก พอบ่เนาะมาที่นี่เขา
แสนสอง
เออ พอบ่พอก็สิลดให้จักเล็กจักน้อยหรอก เป็นหยังกันเอง
อย่างโทรหาผัวแล้วคือโอนมาให้
ตาหน้า ว่ากันไหม เออเดี๋ยวโอนมา
ฮะ ยายฝรั่งโอนมาให้ไหม
ฮัลโหลอาบังอยู่ไหนเอ่ย มันดึกแล้วนะ
มันแกล้งแล้วนะ
หกหมื่น
ผมเนาะ อายุเห็นว่ากันเลย โอ้ถึงถึงถึง เท่าไหร่
แปดหมื่น
แปดหมื่นโอ้พี่ เสื่องไว้นะ
มีเงินเจ้าเบิดบ่เงินมีเงิน้
โอ
ขอยากที่จะบ่มีเอาบ่คน
ใกล้จะเบิดแล้ว ใกล้จะเบิดแล้ว อะไรนะเจ๊ เดือจะเดือไว้เนี่ย
คอยดีเบิดแล้ว
มันสิเบิดเดี๋ยวนะ ให้ ลูกให้เต้าไป ไปลงลงโรงเรียนเนี่ย
อ้าว
เออเหลือสีวันนี้เหลือสีมือเนี่ยในมือฮะ พออะไรยังกันกันสั่น
พอแล้ว
กสิมือ เหลือ